อยๆ ดูซิว่าไอชุดที่ขาลงชุดนี้เนี่ยไอชุดไหนที่มันฟอร์มกรอบได้ Time frame ไหนฟอร์มกรอบได้ คือเราเริ่มต้นที่1ชั่วโมงปุ๊บเราก็ต้องย่อยไปดู30นาทีก่อน30นาทีฟอร์มไม่ได้เห็นไหม30นาทีฟอร์มไม่ได้15 นาทีฟอร์มได้ไหม15นาที15นาทียังฟอร์มไม่ได้แต่ว่าไอชุดที่
โอเค อืม
rebound ขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวอธิบายหลังจากนี้เดี๋ยวอธิบายหลังจากนี้ปุ๊บ
อืม อืม
10นาที10 นาที
อืม
เริ่มเห็น <coughs> เริ่มเห็นการฟอร์มกรอบตรงนี้ ตรงนี้ แต่ว่ามันจะมีฟอร์มกรอบชุดเนี้ยที่ใกล้ที่สุดที่เร็วที่สุดก็คือ5นาที ปังอ่ะปุ๊บได้แล้ว เมื่อเช้าเป็นไง นี่ ลงมาอย่างนี้นะ cycle มันมาอย่างนี้
ไป
high ตรงนี้ ย่อลงมาตรงนี้ ย่อลงมาตรงนี้เห็นไหมปึ๊กดีดสู้ดีดสู้ปักแล้วก็อะไรฮะตบหลุด low
อืม ไม่ผ่าน
ตบหลุด low พอตบหลุด
อืม
low นี่ confirm หัวขาลงของ5นาที เพราะนั้นกางไปเลย
yes
พี่กางไปเลยกางเท่าไหร่
161.8
164.8อาจจะเด้งก่อน แต่ว่ายังไงแนวรับแข็งคือ
ครับ เท่าไรนะครับ
261.8
206.8
ใช่ ยังไงมาตรงเนี้ยหนีก่อน <laughs>
มันต้องเด้งเนาะ
ใช่ มันต้องเด้งไง เออ แล้วพี่คิดดู
65ป่ะ65เอาหักหนีตั้งแต่65แล้ว
เออ เออ แล้วพี่คิดดูนะ
อืม
มัน respect คำว่า respect ของมันคืออะไร คือมัน respect แนว Fibo หมายความว่ามันลงมาปักตรงนี้ปุ๊บดีดสู้ใช่ไหม
อืม
ดีดสู้ไม่ผ่านปุ๊บตบมาลง
<coughs> อืม
ลงเสร็จเล่นมาถึง161เอ้ยเล่นมาระดับ200%
161จุดอ๋อ 200โอเค
คือ 100%อ่ะมันก็เล่นเล่นแล้วก็ดีดดีดแล้วก็ไม่ผ่านหัว PP แล้วก็ลงมาลงมาเสร็จปุ๊บเล่นมา200%แล้วก็ขึ้นไปไหนฮะ ขึ้นไปหาหัว PP ที่เดิมเลย
PP อีก
เออ ขึ้นไปหาหัว PP แล้วทำอะไรอีก
ทำ double top W
ทำเออปึ๊กแล้วก็อะไรปุ๊บ overbought
แล้วก็ไม่ผ่านไฮ
ไม่ผ่าน high อีกปักลงมายังไงตรงเนี้ย cluster แน่นอน
ใช่ เมื่อเช้าเล่นง่าย
เออ เมื่อเช้าเล่นง่าย คือผมก็เลยคิดว่าแม่งคืนนี้ไม่เล่นแล้วกู <laughs>
เมื่อเช้าเล่นง่าย
คือเนี่ย แล้วก็ปุ๊บเห็นไหมเห็นไหม
แก้แก้ไม้ช็อตได้อืม
มัน เห็นไหมคือผมบอกว่าเออเนี่ย cluster ชัดเจน นี่
ครับ
161.8กับ261.8ยังไงมาถึงเพน เพนก่อน
อ่า
เออ พอเพนเสร็จปุ๊บมันเกิดการดีดสู้เลย เกิดการดีดสู้ขึ้นไปไอก
อืมเอาซะ
ารดีดสู้ตรงนี้แหละ มันเป็นการอะไรฮะ เป็นการฟอร์มกรอบของ15นาที
อ๋อ
เออ แล้วก็
เออไม่ได้ดูเลย
price pattern ชุดนี้ปึ๊กปึ๊กเห็นไหมเนี่ยมันทำ
เออ
W ปึ๊กไอ้ทรงเนี้ยไอ้ทรงเนี้ยมันมีอะไรฮะ
เออ
วัดเป้าแบบ
เออมีหัวขาขึ้น
วัดเป้าแบบอะไรฮะ bull dive เนี่ยชุดเนี้ยวัดเป้าแบบ bull dive ขึ้นไปลองดูดิ
เออใช่
หรือลองหาแบบโซนการเล่นเป็นอะไรฮะเป็น pattern ของ เป็น bearish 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 butterfly อ่ะเนี่ยหรือกลางตรงนี้ขึ้นไปมองหาโซน
อืม
161.8 เนี่ย
อืมแหม่มาพอดี
ปักเลยเนี่ย short ลงมาปั้ง คือถ้ามันจะเลยตรงนี้ไปอีกก็คือนั่นแหละไอ้เนี่ยก็คือตรงนี้แหละเป็นจุด stop loss ที่เก่าใช่ฮะที่เก่าในการ
อืม ที่เก่าเวลาเดิม
stop loss เนี่ยได้ไม้นี้มาอีกไม้หนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยลง
อืม
ไอการลงชุดเนี้ยก็คือเลยมองว่าอาจจะเป็นการฟอร์มกรอบของ
เรียน
time frame 15 นาทีแล้ว เพราะฉะนั้น low ของรอบนี้คืออะไรก็คือตรงนี้
ครับ
High อยู่ตรงไหน high อยู่ตรงนี้
อืม
confirm เมื่อไหร่ confirm เมื่อมีการตบหลุด low นี่
หลุดโล
confirm เมื่อมีการตบหลุด
อืม
low ของ time frame ไหน ของ time frame
ไทม์เฟรม5 นาที
15 นาที 15 นาที
15 ด้วย
ดูนะปึ๊ก ไปดู 15 นาที
อ่า
เห็นไหม
แน่น
15 นาที overbought 15 นาที overbought ไม่ผ่าน
อืม
high เห็นไหม แล้วก็กรอบตอนนี้เริ่มจะอะไรฮะกำลังจะตบหลุด
เห็น
low กำลังจะตบหลุด low ถ้ามันตบหลุด
อืม
low มันจะเป็นการ confirm ของ 15 นาทีปึ๊กวัดเป้าเลยหัวขาลง
อืม
ไปลงที่เท่าไหร่
161.8
มองหาโซน 161.8 เลย 1858 ก่อนแต่ถ้ามันลงมาด้วย
แน่น
volume ของคืนนี้ แล้วก็ ถ้าหลุดถามว่าหลุดโซนไหนก็คือหลุดตรงนี้แหละ หลุดตรง 1862.5 โดยประมาณเนี่ย
หลุดไอ้นี่แหละ
อาจจะลงลึกได้ถึง
อืม
1850 นะ อาจจะลงลึกได้ถึง 1850 ซึ่ง
อืม
1850 ปุ๊บ ถ้ามันลงเสร็จมันจะกลายเป็นการทำลายหัวขาขึ้นของชุดนี้ทันที
อืมหัวขาขึ้นอืม
เป็นการทำลายหัวขาขึ้นของชุดนี้ทันที ซึ่งณตอนนี้หัวขาขึ้นชุดนี้มันมีหัวขาขึ้นอยู่แค่ชุดเดียวก็คือตรงนี้ ของ time frame ย่อยนะ
ครับ
ของ time frame 5 นาทีตรงนี้ ไอ้ของ time frame 10 นาทีตรงนี้
15
แล้วก็ตอนเนี้ยไอ้หัวขาขึ้นชุดหลังก็คือตรงนี้ ไปแล้วเห็นไหม
ครับ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยโรงเรียน
ยังตอนเนี้ยยัง
อาจารย์คะ อาจารย์คะ
ไปแล้วเหรอยังไม่ไปนะอาจารย์
ครับ
แต่5 นาที15 นาทีแล้วก็1 ชั่วโมงอะ
ตบ
มัน
หลุดแล้ว
oversold แล้วนะตอนเนี้ย
ไม่มันอาจจะเป็น
อ๋อหลุดแล้วนี่นะ
oversold ลากเลื้อยพี่
มันไม่เด้งใช่ไหม
นี่
มันไม่เด้ง ไม่รู้แหละไม่รู้แหละไม้เนี้ยผมถือ
<laughs>
<laughs> เออ
เอออาจารย์มาแช่งกันให้มันหล่นมาข้างล่างเลยพี่ก็มีพ
เออ เออนี่นะหลุดแล้วี่นะ
แก้มาได้แล้วเหลืออีกไม้หนึ่งเออ
หลุดแล้วนะ หลุดแล้วนะ นี่คือการ confirm หัวขาลงแล้วนะ
เออ
นี่คือการ confirm หัวขาลงแล้วนะ ตอนนี้ก็คือมองเป้าตรงนี้ไว้ก่อน
เออ
แล้วก็ใครที่มีของมาจากข้างบนแถวๆโซนตรงเนี้ย186
ขอให้มันหลุด
1869 1868 ตรงเนี้ย ลองเลื่อน
อืม
trailing ลงมานะ เผื่อใครจะ run นะ เผื่อใครจะ run ไม้นี้นะ ก็เลื่อน trailing ลงมา คือเราไว้ใจมันไม่ได้หรอกพี่ เดี๋ยวเกิดคืนนี้มันมีข่าวอะไรอีกก็เดี๋ยวมันก็อยู่ดีๆมันก็ตบมากิน
อืม
SL เรา
ตอนแต่พี่ติดไม้
คืออย่างน้อย
buy บล็อกอยู่อ่ะ1865.2
1865.2 คือตอนนี้อ่ะก็พี่ก็ต้องรอ time frame หรือไม่พี่ก็ต้อง รอมันเด้งขึ้นมาก่อนของ5นาที เด้งขึ้นมา5
เออมัน
พี่ก็
นาที
oversold เนี่ย
เลยคิดว่ามันน่าจะเด้ง
อ่าฮะ ถ้ารอเด้งของ5นาที ถ้า5นาทีโอ้เด้งมาไม่ผ่าน high ก็คือจัดต่อเลยอีกชุดหนึ่ง
ตบอีก ตบเลย
ตบลงมาตบลงมา ก็เลยมอง target ตรงนี้แหละ คือผมอะมองเป้าที่1850นะ ผมมองเป้าที่1850
สาธุ
<laughs>
แต่ว่าถ้าลงมาได้แค่1850ยังไงก็คือยังไม่เสียทรงของ1ชั่วโมงมากนะอาจารย์ใช่ไหมครับ
เออ ใช่ใช่ใช่ฮะ คำว่าไม่
ใช่
แต่ว่า
เสียทรงคำว่าไม่เสียทรง1ชั่วโมงคืออะไรฮะ
มันต้อง
oversold overbought อยู่ตรงนี้
อ่าใช่ฮะ
oversold อะ oversold ของเขาอะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อะไรฮะแล้วก็
สี่ สี่ห้า
overbought อยู่ตรงนี้ไม่ผ่าน high ใช่ไหมแล้วก็ตบลงมาถ้าตบหลุดมาตรงนี้ปุ๊บมาเล่นแค่นี้1850จะเป็นอะไรฮะ oversold ยก
เออ อ๋อ ซีเฟล
low อีก
โอเวอร์โซยกเลย
มันจะเป็น oversold ยก
ซี
low อีก แล้วพี่ต้องเข้าใจเลยว่า อะไรฮะ sideway ไหม <laughs> เออ
ใช่เว้ย
มันจะเป็น
แต่ถ้าหลุ
ลองดู
sideway
ดนี่อย่าสวนนะฮะบรรลัย
หลุดนี่คือนะ พี่รู้ไว้เลยนะไอ้ตรงนี้นะไอ้ตรงคือเนี่ยไอ้แนวเนี้ยตรงเนี้ยไอ้หัวขาลงเนี่ยหรือตรงไอ้
หัวขาลงนะ
ใช่
ตรงนี้แหละหรือไอ้ตรง1850นี่แหละ มันจะมีแบบว่า
อืม
bot อะ bot แบบ follow อะ
ทำงาน
bot มัน follow ไงคือพอหลุด low เสร็จปุ๊บโอเคแม่งเอ้ย bot ปั้งเลยลงมา ใส่ใส่ใส่แบบทุกๆสารทิศเลย ใครจะสวนเนี่ยเหมือนเอาไม้ซิกงั้นไม้ซุงอ่ะนึกออกปะ
ใช่ใช่
นี
เอ่ อ นั่นแหละ
อาจารย์มันจะลงไปทำหัวขา A เลยไปทำขา A เลยหรือเปล่า
เออคือผมอะคิดว่าถ้าตรงนี้เป็นขาลงมาเนี่ยก็คือ history มันชอบ repeat itself ถูกไหม ส่วน ผมก็เลยไปมองกราฟเมื่อเช้าอะผมก็ลองเอ๊ะผมว่ากราฟแบบนี้มันคุ้นๆไง ผมอะคุ้นๆว่าเอ๊ะกราฟแบบนี้เหมือนเคยเจอที่ไหนวะเออผมก็เลยลองย้อนไปดูซ้ายมือเออมัน ก็จริงเว้ยคือเราเคยเจอ
อ๋อมันคล้ายๆกันใช่ไหมฮะ
ใช่คือเราเคยเจอกราฟแบบนี้มาแล้วแล้วก็เป็นการลงที่แบบรุนแรงแล้วก็มันเป็นการลงที่มาจาก diagonal เหมือนกัน ตรง119ตรงนี้
เออมันเป็นสามเหลี่ยมนี่หว่าเออเว้ยมันเป็น A B C D E เนอะ
เนี่ยคือชุดเนี้ยเนี่ยนะ มันมาจากสามเหลี่ยมมันมาจากสามเหลี่ยมเหมือนกัน
เห็นละ
เนี่ย เนี่ยของชุดนี้ มีใครเปิดเพลงแดนซ์อยู่ไหมน่ะ
ต้องปิดใหม่
<laughs> พี่เมธา
อืม
พี่เมธาปิดแล้ว
ปิดละอืม
ก็เลยชุดเนี้ยอาจจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ปึ๊กปึ๊กเห็นไหมคือมันเป็น diagonal ในภาพใหญ่
อืม
เนี่ยอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็มันมีการตบลงตบลงเสร็จปื๊ดปื๊ดเห็นไหมท่าเดียวกัน
อืม
ผมก็เลยแต่ว่าวันนี้มันมีการยึกยายึกยึกยึกยือแถวๆโซนเนี้ยนานไง
ท่าเดียวกัน
แต่ว่าชุดเก่าเนี่ยมันชุดเก่านี่คือไม่เลยไง
อืมครับ
มันลูด
คือ แดงล้วนๆแดงล้วนๆ
มันลูด
แล้วพี่ดูโซนซ้ายดูโซนที่มันเป็น low คือตรงนี้ พี่เห็นอะไร เนี่ยพี่เห็นอะไรตรงนี้ เนี่ยนี่ low ตรงนี้นะตอนที่มันลงมาเนี่ยปึ๊ก
เห็น อืม
ไอ้ก่อนที่มันจะหลุดตรงเนี้ยพี่เห็นอะไร
อืม
เห็นการย่ำของราคาไหม
เห็นเห็น
พยายามเหมือนจะบอกว่าเฮ้ยกูรับอยู่นะ
หลอก <chuckles>
พยายามบอกว่าอะไรฮะคือลงมาเป็นอะไรฮะโซน PP เนี่ยโซนนี้ปึ๊กเหมือนจะบอกว่าเอ๊ะรับอยู่นะเดี๋ยวจะไปที่ไหนได้ ปั้งลงมาเห็นไหม แล้วก็เป็นการอะไรเป็นการวางเหมือนกับวาง supply zone ไว้อะทิ้งไว้อะตรงเนี้ย ใช่ไหมปึ๊กแล้วก็ตบหลุดหลุดหลุดปึ๊กแล้วก็มีการดีดเสร็จอะไรฮะแตะโซนปึ๊กแล้วก็ไหล
อืม พีพี
นั่นแหละ
โหมันยึกยือตั้ง4-5 ชั่วโมงอะเนาะสี่ห้าแท่ง
ใช่ ใช่ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าคืนนี้มันจะเล่นท่านี้นะแม่งผมว่า มันจะไปยึกยือตรง1850นี่แหละ เนี่ยมันจะไปยึกยือ1850อ่ะขอดูที่กราฟเปล่าก่อนเอ้ยจากกราฟเปล่าที่แผนที่มองว่าชุดเนี้ยคือยังไงก็ลงแน่ๆคือยังไงก็ลงแน่ๆตาม
อืม
price pattern ของมัน แล้วก็อาจจะเป็นการเทที่แรงนะผมคิดว่าเทแรงคือจริงๆผมคิดว่าเมื่อคืนมันน่าจะเทแรงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วกลับกลายเป็นว่า
อืม อืม
เฮ้ยมัน rebound ปุ๊บแล้วก็ย่อแค่นิดเดียวเมื่อวานเห็นไหมเมื่อวานที่เราเล่นกันเนี่ยมาแค่เท่าไหร่ 1854เองนะมาแค่ 1854แล้วก็ปุ๊บดีดกลับเฉยเลยแล้วก็ดีด
อืม อืม
อะไรนะลงมาเท่าไหร่แม่งดีดกลับเท่านั้นเฉยเลย
อืม
มาถึงเท่าไหร่1866ตรงเนี้ยแถวๆโซนเนี้ย
อืม
แล้วก็ผมมาได้ไม้ตรงเนี้ยมาไม้หนึ่งเมื่อคืนนะ ไอตอนที่พี่เอื้อมบอกว่าเนี่ยรอให้พี่ขึ้นไปขายก่อนได้ไหมบอกได้เนี่ยเห็นไหมกราฟเจ้าก็ทำให้เลยผมก็ต้องหนีก่อนแหละ
อืม
จากอยู่ดีๆกำ
ไม่แล้วอาจารย์ก็กดดันพี่อะพี่ยอม cut loss ตั้งแต่1862เนี่ย
<laughs> เอ้ยยา แล้วก็ได้ไล่ลงมาไหมได้ไล่ลงมาไหม
เออ ไล่มา
โอเคก็ถือว่าได้กำไรโอเคไปพี่คือยังไงให้เรากล้าพี่คือเราเห็น pattern มาแล้วถ้าเราเห็น pattern เรากล้าโอเคเราได้แต่ถ้าเรา
อืม
ไม่กล้าใช่ไหมไม่กล้าไล่อีกก็เจ๊าไป แล้วก็เมื่อวาน
แต่ไม่กล้า buy ไงก็อาจารย์บอกไม่ให้รับมีดไม่งั้น buy ตั้งแต่ไอ้ตรงข้างล่างขึ้นมานี่
<laughs> จริงๆไม่ต้องรับมีดหรอกตรงนี้พี่เพราะมันเรายังไม่เห็นแท่งเทียนกลับตัวไงนี่ดู time frame 1ชั่วโมงของชุดนี้นะเนี่ยปึ๊ก high mark high ก่อน
อืม
high คือตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นมัน confirm ตั้งแต่เมื่อไหร่มัน confirm ตั้งแต่มันหลุด low ตรงนี้ถูกไหม
อืม
ของ1ชั่วโมงเนี่ยมัน confirm ตั้งแต่มันหลุด low ตรงนี้1866เพราะฉะนั้น1866นี่แหละคือการที่มันจะขึ้นมา retest ส่วนใหญ่เวลามันเล่นอย่างนี้เปิดอย่างเงี้ยฮะ high ปั๊บ
อืม
แล้วก็ย่อ แล้วก็ดีดเนี่ยพอมันตบหลุดว่า แท่งเทียนกลับตัวมันหลุดตรงนี้ปึ้ง มันจะมีขึ้นมา retest ทุกทีปกติเป็นปกติของมันเลยปั้งแล้วก็ค่อยลงลงเสร็จปุ๊บอาจจะขึ้นมา retest ตรงนี้อีกเที่ยวหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ลงเนี่ยมันจะเป็น
ค่ะ
pattern ของมันเพราะฉะนั้นไอชุดเนี้ยเหมือนกัน Room ในการ SL ตรงเนี้ยประมาณ 4.4 เหรียญ ถูกไหม
อืม
room ในการ SL คือ 4 เหรียญ ไอเนี้ยช่างมันมันขึ้นมามัน rebound ขึ้นมาก็จริงสำหรับคนที่ถือ run trend นะ ไม้นี่มันขึ้นมาก็จริงแต่มันไม่ยังไม่กินอะไรมันยังไม่กิน SL เรา ถูกไหม
อืม
พอไม่กิน SL
ผมยังถืออยู่เลยอาจารย์
เออเนี่ยพี่เล็กยังถือใช่ไหมไม้เนี่ยโอ้โหดูดิเห็นไหมมันก็ run ของมันนะมันก็ทำงานของมันไปเรื่อยๆ ปักเห็นไหมมันลงมาเสร็จขึ้นเนี่ยขึ้นมา retest เนี่ยแนวเนี้ยแนวเนี้ยเห็นไหมเมื่อวานขึ้นมา retest แนวนี้เปิดแล้วก็ย่อย่อย่อชุดนี้นะ1 ชั่วโมงเนี่ยมันควรจะ oversold ตั้งแต่เมื่อคืนแต่อะไรมันไม่ oversold เว้ย
เออมันดึงกลับครับ
มันดึงกลับใช่มันดึงกลับเหมือนอะไรนะเปิด room อ่ะเปิด room ในการเทกระจาดคืนนี้
อืม
เออมันเปิด room ในการเทกระจาดคืนนี้
เปิดให้ช็อตอืม
ใช่ ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยไอ้ cycle ตรงเนี้ยมันยืดเยื้อออกข้างซะออกยืดเยื้อออกข้างซะปึ๊ดเนี่ย มันเหมือนกับเฮ้ยรอ
อืม
pattern หรือเปล่าเหมือนจริงๆผมตอนแรกอะผมก็แอบมองว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นสาม มันน่าจะลงมาเป็นสามเหลี่ยมไหมแต่เป็น triangle ไหมอย่าง อ้าวเฮ้ยอย่าบอกว่าลงแล้วนะ
อืม
เนี่ย
ลงแล้ว โอ้ย ตูมตูมเลยอ่ะ
เหมือนเมื่อวานเลย
อืม
<laughs> เนี่ยลงเอาลงเอาว่าเนี่ยปึ๊กอย่างเงี้ยเฮ้ยมันอาจจะลงมาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะปึ๊ก เล่นเล่นสามเหลี่ยมของทรงนี้
ครับ
อืม
เนี่ยผมก็เลย
กลัวมันจะเป็นมันอาจจะเป็น bull flag หรือเปล่าอาจารย์ในมุมหนึ่งอะครับ
เออคืออาจจะเป็นแค่การย่อเล่นในโซนนี้แค่เท่านั้นเองเล่นเล่นการเล่นย่อในโซนนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ดีดขึ้นมาโซนนี้ต่อ แล้วก็ถ้ามันเบรกไปเลยมันก็ไปเลยอาจจะเป็นเล่น wave 5เลยเท่ากับว่าไอ้ชุด cycle ตรงนี้ที่เรามองคือไอ้ตรงเนี้ยคือปลายคลื่นของอะไร wave 3ถูกไหม แล้วก็ไอ้ชุดเนี้ยอาจจะกลายเป็นอะไรอาจจะกลายเป็น
สามจบ
A B C D แล้วก็ E อย่างนี้ก็ได้ ถูกไหม
อืมอืม
อาจารย์ครับขอถามนิดนึงได้ไหมครับ
อือฮึ
คือถ้าสมมุติว่าเรามองว่าชุดที่ขึ้นไป1876ตรงนั้นน่ะมันจบ wave สามใช่ไหมอาจารย์
อือฮึ อือฮึ
แล้วลงมาเป็น A ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ขึ้นไปเป็น strong B แล้ว C fail อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ได้แต่ว่า
เพราะว่ามันเล่น80%นะ
อะฮะแต่คือถ้าเรามองตรงนี้มันถ้าเป็น strong B คือตรงนี้มันไม่ใช่ strong B หรอกมันเป็น flat มันเป็น
เป็นวีคดิเป็นวีคบีดิ
flat weak B
อืม
อ๋อครับ
มันเป็น flat weak B แต่ถ้าเรามองเป็น
อืม
flat weak B อ่ะแสดงว่ามันไม่อะไรมันไม่สลับกับข้างล่าง
อ๋อเออเออ
เออมันเนี่ยมันไม่สลับกับข้างล่าง
ครับ
เนี่ย นี่
อ๋อมันไม่สลับไอ้ข้างล่างมันเป็นแฟลตเหมือนกันนี่
มันจะไม่เข้ากฎการสลับใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับมัน
หว่า อ๋
อืมอืม
จะไม่เข้ากฎการสลับ
อ
มันคือเรามองชุดนี้มันเรามองเป็นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ A
อืม
B เอ๊ะไม่ใช่ดิหนึ่งหนึ่งตรงนี้แล้วก็ A B C ของสองนี่คือ cycle ใหญ่นะ แล้วก็อะไรขึ้นมาเป็นสามเห็นไหมขึ้นมาเป็นสามแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยกำลังเล่นเล่นสี่อยู่ซึ่งสี่มันไม่ควรที่จะ
อืม
คือไม่น่าจะย่อแค่นี้ไม่น่าจะย่อแค่นี้น่าจะอย่างน้อยถ้ามันเล่นสามเหลี่ยมก็คือมันต้องเล่น
อืม
trend line เล่นสามเหลี่ยม แบบเนี้ยเล่นสี่แล้วก็ให้มอง cycle ตรงเนี้ยมันควรที่จะเท่ากัน ต้องเท่ากันนะ ต้องเท่ากัน มันควรที่จะเท่ากัน เท่ากับว่าเฮ้ย
อืม
บางทีเราอาจจะเจออะไร เราอาจจะเจอสามจบตรงนี้ไปแล้วเรียบร้อย แต่ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นอะไรฮะ เป็น A แล้วก็เป็น B ที่ B สูงกว่า wave 3แล้วก็ย่ออะไรฮะ C แล้วก็
อือฮึ
D
อืม
แล้วก็ E จำไว้เลยนะถ้าเจอ
อืม อืม
pattern นี้นะ เนี่ย
อืมแรง
go to the moon
ใช่แรงอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม
เออ ถ้าแบบเนี้ย
อ้าวอ้าว
go to the moon เพราะมันจะเป็นรูปแบบของ irregular variation
เออเพราะบีมันสูง
เออ B มันสูง เนี่ย
กว่าเอบีมันสูงกว่า
ปก ติเวลาเราเจอ irregular variation เนี่ยซึ่งไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะ คือตรงเนี้ยมันเกือบมันเหมือนจะเข้า pattern ด้วยซ้ำเนี่ย ตรงเนี้ยไอชุดนี้เนี่ย ลงมาเป็น A ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ strong B
เออ ใช่
แล้วก็ C ตรงนี้ แล้วก็ D อย่างนี้ แล้วก็ E สั้นแค่เนี้ยเนี่ย ปั้ง ปั้ง แต่ว่า3มาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น 4 จะมาจบตรงนี้ 4 จะมาจบตรงนี้ ปึ้ง แล้วมันก็จะ go to the moon ได้เลย เผลอๆอาจจะทำให้เกิดขึ้น 5 ขยายได้ด้วยซ้ำ
อือหือ
อืม อันนี้คือ
จีนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ใช่อันนี้มันคือรูปแบบของ irregular variation แต่ว่าในมุมมองตอนเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะลงเป็น 4 ของ zigzag เลย <laughs>
อืม
อืม
อ่าฮะ
ถ้าลงจะสวยกว่าผมว่า
ใช่ฮะ ผมว่าลงเป็น 4 ของ zigzag อะสวยกว่า
อืม
อืม อ่าฮะ ก็คือกะ
อาจารย์แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
พอดีหนูเห็นใน time frame week อะค่ะ นั่นแหละหนูเลยคิดว่ามันเหมือนแบบเป็น divergence ของตรง Sto ไหมคะ
Divergence คือ bear div ใช่ไหม
คือ เออหนูเรียกไม่ค่อยถูก เออนั่นแหละ ถ้าอาจารย์ลองดู time frame week อะค่ะคือตอนเนี้ยหนูอะ มองลงแต่หนูไม่แน่ใจว่าตัวหนูเองอะดูคิดถูกหรือคิดผิดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เนี่ยถ้าดูจาก high ตรงนี้ high ตรงนี้ แล้วก็ high ล่าสุดคือตรงนี้
อืม
high ล่าสุดคือตรงนี้ มัน convergence นะ
อืม
ค่ะ
มัน convergence ไม่
อืม
กราฟไม่ได้ผิดไม่ได้เพี้ยนอะไร มัน convergence ปกติ อ่า
อืม
อ่าฮะ อืม
ก็คือในตอนนี้เนี่ยสามารถ sell ได้อยู่ใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ฮะ sell ได้
ควรจะตั้งรับรองได้
ผมว่าหน้า sell ได้เปรียบกว่า แล้วก็มันเหมือน อือหือ คือเมื่อวานถ้ามองเป็นเมื่อวานเนี่ยเป็นแดงแท่งแรกเต็มแท่งใช่ไหม วันเนี้ย
อืม
ค่ะ
เนี่ยดู market structure วันเนี้ยถ้ามีการคือหนึ่ง
อืม
ไม่ทำ high ใหม่
อืม
หนึ่งไม่ทำ high ใหม่ แต่สองถ้ามีการตบหลุด low ตรงเนี้ย โอ้โห นั่นอ่ะ จะเป็นการลงเผลอๆอาจจะเป็นแท่งแดงยาวเลยนะ
อืม
ส่วนใหญ่อ่ะเมื่อเราเจอแท่งแรกอ่ะแท่งแดงแบบเนี้ยของ day อ่ะ แท่งถัดไปส่วนใหญ่จะเทกระจาด เนี่ยเหมือนอันเนี้ยเหมือนแท่งเนี้ยเนี่ยแดงแท่งแรกใช่ไหมแดงแท่งแค่เนี้ยแท่งถัดไปเนี่ยเท
อืม
เนี่ย
ปึ้ง
แดงแค่นี้ปุ๊บเนี่ยแท่งถัดไปเทเนี่ยแดงแค่เนี้ยแท่งถัดไปเท
พวกขายหมด
มันจะเล่นมันคือพฤติกรรมเดิมๆของมันอ่ะ
ใช่ อืม
ประมาณนี้
เขาอาจจะเอาไปลอยกระทงก็ได้ครับ
อืม
<chuckles> เอาทอง <laughs> ไปเทลอยกระทงไปเลย
<laughs> เออ
<chuckles>
พอหลุดเขาก็ขายกันแหละอาจารย์พอทำนิวโลก็พวกก็ขายมันก็เลยกลายเป็นแดงยาว
อืม ใช่ๆมันจะเป็นนั่นแหละตามอัลกอริทึมของมันเลยก็คือเฮ้ยลงมาแล้วปุ๊บโอเคเทเลย คราวนี้ถ้าใน cycle ของชุดเนี้ยก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าให้ดูที่ trend line ก่อนถ้าใคร short มานะก็คือให้มองดู trend line ชุดนี้ก่อนบางทีมันอาจจะมาเล่นเล่นเป็นสามเหลี่ยมเล่นเป็น triangle ของตรงเนี้ยถ้ามันเล่นเป็น triangle ตรงเนี้ยให้ระวังว่าจะเจอการเล่นของ
อืมครับ
อืม
irregular variation ถ้ามันไม่หลุดนะถ้ามันไม่หลุด triangle ตรงนี้ ส่วนถ้ามันไหลลงเลยถ้ามันไหลลงเลยไหลลงเลยเมื่อวานตามที่บอกว่าเลยฮะ ลงมาปุ๊บมันจะต้อง มาสร้าง
อืมรีเทส
supply zone ตรงนี้ก่อนทิ้ง supply zone ทิ้งไว้ก่อนแถว1850แล้วก็ร่วง
อืม
คือเหมือนกับว่าทำท่าเหมือนกับจะขึ้นไง แล้วก็ไปอะไรประมาณนี้ ก็เลยมองไอเดียวันนี้ก็คือจริงๆวันนี้ก็คือมองลงมองลงอะแหละแล้วก็ลองย่อยไปดูดิใน time frame time frame 1ชั่วโมงก็คือเนี่ยโอ้มัน overbought อีกรอบหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยกำลังลงมา oversold แต่ว่าใน time frame ของ
อาจารย์
หืม
ถ้าเราย้อนกลับไปดู กราฟ day มันนะคะ
อือฮึ
ส่วนใหญ่อะพอมันเขียวเขียวเขียวมาใช่ป่ะคะ
อือฮึ
มันมีแดงแท่งหนึ่งแท่งถัดไปมันจะแดง
อ่า อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวมันถึงจะเขียวขึ้นไปอีก
เขียวใช่ มันไม่ให้เราเล่นง่ายพี่มันไม่ให้แบบว่าแดงแดงแล้วก็แดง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  แบบนั้นอ่ะ ถ้าแบบนั้นคือแสดงว่าตลาดมัน
อืม
sentiment ไม่ดี แต่ถ้าแบบมี Market Maker คอยทำราคาน่ะยังไงยังไงมันเล่นแดงวันนี้พรุ่งนี้ดันเขียวนิดนึงแล้วก็ตบแดง แล้วก็
ไม่ไม่พี่ย้อนกลับไปดูมันแดง2 วันอาจารย์
อืม
เออมันแดง2
ก็เลยก็เลยมองว่าวันนี้ก็น่าจะแดงต่อนะ
วัน
<chuckles> ให้
เออ
เพราะฉะนั้นแผนการเทรดก็คือหากเราใช้ตรงเนี้ย เป็น high ใช่ไหมลงมา oversold ดีด overbought ลงแล้วก็เนี่ยอันนี้คือรอบของ30นาทีนะดีด overbought ไม่ผ่าน high เห็นไหมค้างย่อย่อเสร็จลงมา
อืม
อืม
oversold ปุ๊บ อะไรยก low ค้างดีดเพราะฉะนั้นไอโซนเนี้ยเรากำลังติดอยู่ในอะไร sideway ถูกไหมมันออกข้างแต่ว่า
ถูก
ในชุดตรงเนี้ยปึ๊กอะไรฮะดีด overbought ยังไม่ผ่าน high อีกปุ๊บก็ลงมาย่อแล้วก็ดูตรงนี้ดิเห็นไหม30นาทีนี่คือ oversold แล้วนะแล้วก็อะไรยก low อีก
ยกอืม
เฮ้ยเออมันคือเนี่ยมันยังเล่นอยู่ในโซนเนี้ยมันยังเล่นอยู่ในโซนเนี้ยเพราะฉะนั้นจุด
อืม
confirm นะของแท่งของชุดนี้นะถ้าดูจาก time frame 30 นาทีคือตรงนี้ 1855โดยประมาณ
อืม
แล้วมัน
การรอบ RSI 5 นาทีมัน oversold แล้วอาจารย์
หนึ่งก็อาจจะดีเนี่ยก็คือมันจะไปสอดคล้องกับ time frame 30นี่แหละแล้วก็มันอาจจะทำเป็น M pattern อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะดีดสู้ทีหนึ่งก่อน เผลอๆนะกลางวันรอบนี้นะเล่นอยู่โซนนี้แหละ เหมือนกับว่าเล่นเล่นในกรอบ sideway เนี่ยเล่นอย่างเงี้ย
ผมว่ามัน sideway กรอบแคบๆเนี่ยอาจารย์
ใช่ครับเพื่อเลือกทางคืนนี้อาจจะเลือกทางคืนนี้แล้วก็ให้มองว่า1856กับ1863ตีว่ารวมประมาณรวมในการเล่นวันเนี้ยตอนกลางวันอะประมาณ8เหรียญ
อืม
รวมในการเล่นประมาณกลางวันตอนกลางวันเนี่ยประมาณ8เหรียญแล้วก็เราดูคืนนี้นะอาจจะขยายจาก8เหรียญเนี่ย เป็น3เท่า8 3 24 ประมาณ24เหรียญ
อืม
<laughs> ลองดู
อืม
เออ
อาจารย์ครับ
นี่อืม
คือจากที่เทรดมาอาจารย์คือเวลามันเจอ triangle แบบนี้ครับมัน คือถ้าเราจะจริงๆมันต้องรอเลือกทางไงอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องรอเลือกทาง
<laughs> ถ้าตามหลักจริงๆแต่ว่า อันนี้แชร์ส่วนตัวครับคือถ้าจะเล่นน่ะต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยครับ เลือกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เล่นเด้งเหมือนกับว่าถ้าเราเลือก short ใช่ไหมก็รอเด้ง
ใช่ครับ
overbought แล้วก็ sell มา sell ลงมา
ใช่แล้วเอา stop loss คุมเอาแล้วค่อยกลับทาง follow ไปอะไรเงี้ยครับมันจะดีกว่า
อืมอืม อืม
เพราะว่าถ้าเราถูกเราจะได้ reward ที่คุ้มครับอาจารย์
อืมใช่มันเหมือน TFEX อะเวลาผมเล่นอะผมจะดูว่าเออเนี่ยเล่นหน้าไหนได้เปรียบผมก็จะจ้องแต่ท่านั้นแหละ <laughs> เหมือนเมื่อวานเห็นไหมแม่งเล่นแต่จะเล่นแต่หน้า short ที่ไหนได้แม่งโดนโดนกลับหน้าเป็นหน้า long เว้ยโดนเว้ย
อืม
เนี่ยก็เลยแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีจุด
อืม
confirm ของการลงในภาพใหญ่ของเนี่ยก็คือหลุดตรงนี้ เนี่ย หลุดไอ้1856ก็คือหลุดขา D ตรงนี้ถ้าในมุมมองของการ เล่นเป็น ending diagonal ตรงนี้
อืม
เนี่ยก็คือมัน confirm เรียบร้อยแล้วตรงเนี้ยก็เลยมองว่ายังไงยังไงก็น่าจะลงชุดใหญ่น่าจะลงชุดใหญ่แล้วก็น่าจะเห็น1839โดยประมาณ
อืม
อือฮึ1839ผมมองตรงนั้นนะ1839
การมอง short ได้เปรียบ
ใช่ฮะผมมอง short ได้แบบคือมองลงลึกอะลงลึกอะ
ครับ
อือฮึ1839อ่ะประมาณนี้พี่
อืม
อืม
ลองแล้วก็ที่เหลือก็พี่
ครับผม
ที่เหลือตอนนี้นะพี่อาจจะใช้รอบของ15นาทีในการเล่นนะก็คือเล่นตามรอบ
อืม
อะไรนะ overbought
รอบสโตแหละ
overbought ไม่ผ่าน high ปุ๊บอ่ะโอเค
เออ
sell ลงมา
นั่นแหละรอบสโตนั่นแหละน่าดูแหละ
ถ้าเด้ง มาอีกปุ๊บอ่ะ overbought ไม่ผ่าน high อ่ะ
อืม
ยิงลงมา ชุดถ้าเล่นแบบนี้
อืม
อืม
มันจะพอคุม risk ได้พี่คือ reward คือจะบอกว่ากำไรอ่ะแต่ละคนอ่ะได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนความพอใจไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ risk อ่ะทุกคนจำกัดได้ risk ทุกคนจำกัดได้ เราจำกัดการขาดทุนของเราได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้น
ถูก
มันอยู่ที่
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วินัย มันคือวินัยนะพี่ พี่ต้องจำเลยนะ มันคือวินัย บางทีเนี่ย คือบางทีเราใช้ใจไง ฝืนกราฟไง ฝืนกราฟ วินัยไม่มี คือแม่งเห็นแล้วอ่ะ เชี่ยทำไมกูไม่บล็อกทำไมกูไม่ stop loss วะเห็นเห็นอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าคือ ใจมันไม่ยอมทำตามระบบไงนึกออกปะ
ครับ
เออ อันนั้นวินัยวินัย
อาจารย์ครับ
วินัยจำเป็นพี่
ขออนุญาต